ทุกคนวันนี้เรามากินกาแฟค่ะทุกคน อยู่ที่ร้าน Bakeawish นะคะ เป็นเบเกอรี่ and coffee นะคะทุกคนเราได้สั่งลาเต้ร้อนมานะคะ แล้วก็เขาก็ทำเป็นลายหน้าคนด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เป็นผู้หญิง มีผมมีตา มีจมูก มีปากคิ้วด้วยทุกคน นี่นะคะ แก้วนี้นะคะ แก้วนี้50 บาท 55 บาทนะคะทุกคน แล้วก็เราก็ได้สั่งขนมมาด้วยนะคะ ขนมก็อันนี้ชิ้นละ17 บาท อันนี้15 บาท 17 บาท 17 บาทนะคะทุกคน น่ารักมากเลยดูสิ ขนมตะมุตะมิ ทั้งหมดนี้ก็129 บาทนะคะทุกคน แล้วก็เราได้ของแถมด้วยนะคะเขาทำโปรโมชั่นคือซื้อ1แถมอีก1นะคะเนี่ย ได้ทั้งหมด5ชิ้นนะคะทุกคน แล้วก็ร้านเขาก็มีขนมเพียบเลยค่ะทุกคนเนี่ย แต่ว่าที่เราอยากกินมันหมดนะทุกคน ราคาไม่แพงค่ะ นี่นะคะประเภทน้ำดื่ม มีกาแฟ มีสมูทตี้ มีโกโก้ ราคาก็อยู่ที่75 85 95 นะคะ นี่ก็ไซส์เล็กกลางใหญ่ วันนี้เรามาทำธุระ เราก็เลยแวะจิบกาแฟร้อนๆก่อนนะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ หอมมากเลย